ตลอดเวลาที่ผ่านมา ขอโทษนะ เราเลิกกันเถอะ เรื่องระหว่างเรา มันจบไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ฉัน ขอให้เธอโชคดีนะ สุดท้ายนี้ ก็ขอบคุณนะ ที่ยอมคบกับฉัน ขอบคุณ ที่ยืนอยู่เคียงข้างฉัน ตลอดเวลาที่ฉันลำบาก ขอบคุณจริงๆ แต่ว่า ลาก่อนนะ